สวัสดีค่ะคุณแม่หมอหน่อย ดรหน่อย The Family นะคะ ยินดีต้อนรับคุณแม่เข้าสู่สัปดาห์ที่ หก ของการตั้งครรภ์ค่ะ สัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้ลูกน้อยของเรานะคะ ตัวโตเท่าเมล็ดถั่วลันเตาค่ะ แม้ว่าจะเล็กแต่ก็ใหญ่ขึ้นมากแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกน้อยเริ่มมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆเด็กมากขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าใบหน้าของลูกเริ่มมีการสร้างแก้ม สร้างคางนะคะ แล้วก็เริ่มมีดวงตา แล้วก็มีติ่งหูเกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่รูปร่างหน้าตาเขาจะยังไม่ชัดเจน ยังบอกไม่ได้ว่าหน้าตาเหมือนคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ ต้องรอติดตามตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะ แขนขาของลูกก็เริ่มสร้างแล้วนะคะ จะมีตุ่มเล็กๆ ออกมาตรงบริเวณที่เป็นตำแหน่งแขนแล้วก็ตำแหน่งขาค่ะ ส่วนอวัยวะภายในที่สำคัญของลูกก็สร้างเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินอาหารหรือว่าปอดก็เริ่มสร้างแล้วค่ะ โดยเฉพาะตับนะคะ ก็เริ่มสร้างแล้วเช่นกันค่ะ หัวใจของลูกตอนนี้เริ่มสร้างได้แข็งแรงมากขึ้นแล้วนะคะ หัวใจของลูกเริ่มเต้นมากขึ้น แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีค่ะ ดังนั้นถ้าไปอัลตราซาวด์ในช่วงนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะเริ่มเห็นหัวใจของลูกน้อยเต้นเบาๆแล้วนะคะสำหรับอาการของคุณแม่ในสัปดาห์นี้หลายๆท่านจะเริ่มมีอาการแพ้ท้องบ้างแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่มีได้ค่ะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่จะไปพบอาการแพ้ท้องได้ในสัปดาห์ที่ แปด ของการตั้งครรภ์นะ แต่อาการที่มักจะพบได้ก่อนเลยนะคะ ก็คืออาการอ่อนเพลียค่ะ เพราะว่าคุณแม่นะคะต้องใช้พลังงานเยอะมากๆเลยในการเจริญเติบโตของลูกน้อยนะ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะ แนะนำให้คุณแม่พักผ่อนเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ บำรุงด้วยสารอาหารดีๆนะคะ แล้วก็ทานโปรตีนให้เพียงพอค่ะ ที่สำคัญวิตามินบำรุงยังควรทานอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่และก็ลูกน้อยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณแม่อาจจะเริ่มมีอาการปัสสาวะบ่อยขึ้นค่ะ สาเหตุเนื่องมาจากว่าฮอร์โมนของการตั้งครรภ์หรือว่า เอช ซี จี นะคะ จะกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงที่อุ้งเชิงกรานมากขึ้น เพื่อช่วย support การเจริญเติบโตของลูก ดังนั้นก็เลยทำให้มีเลือดไปที่ปัสสาวะมากขึ้น แล้วก็ปัสสาวะได้บ่อยขึ้น นอกจากนี้มดลูกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็อาจจะไปกดทับที่บริเวณกระเพาะปัสสาวะทำให้ปัสสาวะได้บ่อยในช่วงนี้ได้ค่ะ ซึ่งอาการปัสสาวะบ่อยนะคะ ก็อาจจะลดลงเล็กน้อยไตรมาสที่หนึ่งนะคะ เทคนิคสำหรับคุณแม่ในสัปดาห์นี้ในการดูแลตัวเองนะคะ แนะนำให้เริ่มไปฝากท้องได้เลยนะคะ สัปดาห์ที่หกนะคะ เป็นสัปดาห์ที่เหมาะมากๆ ในการวางแผนไปฝากครรภ์นะคะ เพราะว่าคุณหมอสามารถตรวจร่างกายได้อย่างละเอียด แล้วก็สามารถ confirm หรือยืนยันการเจริญเติบโตของลูกน้อยในช่วงแรกของเราได้นะ และเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือให้ทานโปรตีนให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ก็จะช่วยทำให้คุณแม่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะสำหรับใครที่ปัสสาวะบ่อยนะคะ อาจจะใช้เทคนิคในการกดหน้าท้องเวลาเข้าห้องน้ำนะคะ หรือว่างอขาขึ้นเพื่อให้กระเพาะปัสสาวะ empty นะคะ หรือปัสสาวะได้หมดจะได้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณแม่มีอาการแบบคลื่นไส้อาเจียนบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะแนะนำให้ทานอาหารน้อยๆบ่อยๆแทน หรือเสริมวิตามิน บี หก ก็ช่วยได้เยอะค่ะ หรือว่าการทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีรสเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะช่วยให้ลดอาการแพ้ท้องได้ดีเช่นกันค่ะ สำหรับคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ชื่นชอบเนื้อหา Week by Week Series นะคะ สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เลิฟโปรตีนทีเอช ดอท คอม แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท drnoithefamily ดอท คอม หรือสามารถสะสม Week by Week Pregnancy Card ได้ใน Love Protein ทุกกล่องค่ะ แล้วมาติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์ที่ เจ็ด ของการตั้งครรภ์นะคะ แน่นอนว่ามีอะไรให้น่าตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ ขอให้คุณแม่และน้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วมาเจอกับหมอหน่อยได้ใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะคุณแม่ บ๊ายบายค่ะ